ครับทานมื้อเช้าวันนี้ก็อิ่มแต้เลยครับเรียบร้อยเลยครับเรามาเติมด้วยผลไม้ขนมหวาน น้องปึก อะไรติดแก้มมาลูก พี่กินอะไร ฝอยทอง ฝอยทองอร่อยเลย น้องพึกกินขนมข้าวผัดมาลูก โอ้มีไส้ถั่วดำด้วย เนี่ยมีส้มด้วยนะครับผม อันนี้ลองเปิดให้พ่อดิมันคืออะไรขนมเทียน
แทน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 
ขนมไทยครับ มันคืออะไรนะ
แทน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 
โอ้น่ากินน่ากินเดี๋ยวพ่อขอ
ครับสามเหลี่ยม
มันคืออะไร
สามเหลี่ยมจัตุรัส
เหนียวไหมเหนียวไหม
ไม่ครับ
ไม่เหนียวนะโอ้มีไส้ถั่วเหลืองข้างในครับผม น่ากินอยู่ครับ อร่อย ออกไปทางขนมญวน เค็มๆว่ะ เป็นเค็มๆนิดนึง
เออมัน ส้มสีส้ม
ปอกด้วยส้มปอก ได้ไหม กล้วยนะกล้วยไม่เปรี้ยวเดี๋ยวกล้วยดีกว่า กินกล้วยวันละ6 ลูกอายุยืนเขาบอก
อายุยืน
บอกดิ เดี๋ยวพ่อจิกให้ส้ม อ่ะบอกได้ส้ม กล้วยน้ำว้าอย่างงี้อายุยืนกินเลยหนูจะกินไหม กินก็กินเอาคนละลูกนี่ของพ่อก็มี เอ้ยห่อให้ด้วย ได้การ thank you กล้วย กินขนมไหมลูก <laughs> อร่อย นะบอกได้แล้ว เสร็จแล้ว ทำการบ้านต่อ บอกได้ไหมเส้นใยเยอะไหม ส้มเมืองจีนหรือเปล่า เดี๋ยวเอาส้มตำไปทิ้งลูกทานไม่หมดมันทานอีกไม่ได้ส้มตำมันไม่อร่อย
ส้มตำแสดงว่าเขาเอาส้มไปตำ
เอามะละกอไปตำ
ส้มตำ
นี่ครับส้มอันนี้ส้มกินไม่ต้อง
ไม่มีเม็ดเลยพ่อ ไม่มีเม็ดเลย
พริกเอ้ยกินส้มไหมลูก กินส้มไหมครับ ไม่เอา
เพิ่งเคยเห็นส้มที่ไร้เม็ดอ่ะ
ไรเมล็ดไรเมล็ด
ไม่ต้องแกะแล้วแหละ
เป็นไงอร่อยเลย
น้ำเยอะมาก
<laughs> ธรรมชาติของเด็กครับต้องเอาเสื้อเช็ดปากครับบอกยังไงก็เหมือนเดิมครับ <laughs> เนี่ยของพ่อเนี่ยอย่างนี้เลยสุดยอดเลย
พ่อใช้มือเดียวแกะได้เหรอ
ได้เลย มืออาชีพนะ ย้อนแสงมืดอยู่หน้ามืด ดูครับแดดวันนี้ครับสภาพแดดวันนี้โอ้โห แต่ไม่อยากเดินออกไปข้างนอกเลยครับแต่ว่าลมเย็นมันเป็นแดดแบบแห้งๆหน้าหนาว สุดยอดเลยแล้วก็นั่งกินส้มอยู่ที่บ้าน
พ่อ ไม่มีหญ้าเลยอ่ะ
มันพ้นหน้าฝนแล้วไง ต้นกล้วยเราต้องได้รดน้ำแล้วต่อไป ต้นพืชผักอะไรแล้ว
หนูลดแล้ว
โอเคครับเพื่อนๆขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามวังคำแฟมิลี่ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม